สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพูดคุยกันต่อนะครับ พระ ก็เน้นไปที่พระดินเนื้อดินกับพระผงนะครับนะฮะ วันก่อนเราคุยเรื่องพระพิจิตรไปแล้วพระพิจิตรข้างเม็ดนะซึ่งพบในจังหวัดสุโขทัยนะครับนะเป็นพระกรุพบในจังหวัดสุโขทัยแต่ก็ชื่อพระพิจิตรนะครับเพราะว่าเพราะว่า เพราะว่าคนสมัยก่อนนะก็จะเรียกพระที่องค์เล็กๆมีลักษณะเป็นองค์เล็กๆนี่เรียกว่าพระพิจิตรหมดนะครับนะฮะวันนี้เรามาดูอ่ะอันนี้ละกันองค์นี้นะครับ นะครับ กิ่งคลองตะเคียนครับนะองค์นี้กิ่งคลองตะเคียน นะครับวันก่อนวันก่อนเราก็มีพูดถึงพิมพ์พระล้อกิ่งคลองตะเคียนของหลวงปู่โหน่งไปนะครับซึ่งก็คือองค์นี้นะพิมพ์พระล้อนะครับ นะฮะลักษณะพิมพ์ทรงเป็นแบบนี้เลยหน้าตากิ่งของตะเคียนจะประมาณนี้ฮะหน้าหน้าใหญ่ไหลยกนะครับนะส่วนด้านหลังก็มียันเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับนะอันนี้ก็คือของออกวัดคลองมะดันนะหลวงปู่โหน่งนะครับ นะส่วนอันนี้อ่ะกิ่งคลองตะเคียนนี่เป็นพระเก่าตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับสันนิษฐานกันว่าพระเกจิสร้างนะฮะนะฮะและสร้างโดยสร้างโดยใช้เป็นอุปเทศของพระกิ่งด้วยนะครับซึ่งเนี่ยถ้าเขย่ากันจริงๆเนี่ยมีเสียงนะครับ มีเสียงกิ่งอยู่ข้างในเป็นพระกิ่งชนิดเดียวที่เป็นเนื้อดิน นะครับปกติพระกิ่งเนี่ยหล่อเอาโลหะมาหล่อนะครับเอาโลหะมาหล่อแล้วก็ใส่ลูกกิ่งลงไปข้างใต้ฐานแล้วก็อุดด้วยอะไรทำเป็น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 ฝาอุดหรืออาจจะทำเอาชันโลงอะไรมาอุดก็ได้นะครับแต่อันนี้เป็น นะฮะเป็นพระโบราณนะครับเกจิสมัยอยุธยาสร้างนะครับนะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วนะครับแล้วก็พบเนี่ยเอาเอาเรื่องการสร้างก่อนแล้วกันนะครับเป็นเนื้อดินอันนี้อาจจะมีการ ล่อนลานไปนิดหนึ่งอีกด้านหนึ่งอันนี้เป็นกิ่งคลองตะเคียนสองหน้านะครับเป็นพิมพ์สองหน้าปกติกิ่งคลองตะเคียนเนี่ยจะใช้กับองค์นี้องค์ที่พบทั่วไปเนี่ยนะฮะก็จะเป็นเป็นเป็นด้านหน้าประมาณอย่างนี้แล้วก็ด้านหลังก็จะมียันจานอักขระไว้นะครับนะฮะ แต่ว่าองค์นี้เป็นพิมพ์สองหน้านะเป็นพิมพ์สองหน้าซึ่งหายากกว่านะครับมีน้อยกว่านะครับเป็นกิ่งตะเคียนพิมพ์สองหน้าแต่ว่าแต่ก็นะฮะก็มีล่อนลานไปนิดนึงอีกหน้าหนึ่งนะครับนะฮะจะได้ก็อันนี้ก็ทำทำให้ดูง่ายฮะทำให้เห็นลักษณะของเนื้อดินข้างในนะฮะองค์พระนี่จะมีลักษณะเบานะเพราะกวงนะข้างในเนี่ยก็สร้างจากอ่าเป็นเนื้อดินนะครับผสมมากับผงใบลานเผานะครับ เนื้อดินผงใบลานเผาแล้วก็มวลสารแล้วก็เกสรดอกไม้นะที่ใช้ใช้ในการสร้างนะครับทำให้เนี่ยมีล่อนลานไปก็ทำทำให้เห็นมวลสารข้างในทำให้ดูได้ง่ายขึ้นนะครับนะฮะ นะการค้นพบเนี่ยพระกิ่งคลองตะเคียนเนี่ยแตกกุตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะมีการแตกกุมาก็แตกกันบริเวณที่เป็นดงตะเคียนนะครับและมีลำคลองไหลผ่านจึงเป็นที่มาของชื่อกริ่งนะว่าเป็นเป็นเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับนะฮะนะเป็นพระกิ่งเนื้อดินชนิดเดียวชนิดแรกและชนิดเดียวในเมืองไทยนะครับพระกิ่งที่เป็นเนื้อดินนะข้างในมีลูกกิ่งอยู่นะครับนะค้นพบที่บริเวณดงตะเคียนที่มีลำคลองไหลผ่านซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยก็จะพบใน ส่วนใหญ่จะพบเป็นกุที่เขาเรียกว่ามีสามวัดด้วยกันที่พบนะฮะมีวัดโคกจินดานะครับแล้วก็มีวัดสำเภาล่มแล้วก็วัดช้างนะครับซึ่งศิลปะที่อยู่จะแตกต่างกันไปฮะนะฮะแต่แต่องค์ที่นิยมนิยมเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นที่พบที่ กุวัดโคกจินดากับวัดสำเภาล่มนะครับ นะซึ่งองค์นี้เป็นพิมพ์สองหน้านะฮะเรียกว่าค่อนข้างหายากเลยหายากที่สุดนะครับกิ่งของตะเคียนเนี่ยเซียนสมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเล่นเล่นหากันเนี่ยคือเอาพระสมเด็จมาแลกนี่ไม่ยอมนะฮะสมเด็จวัดระฆังเนี่ยมาแลกกิ่งของตะเคียนคนคนสมัยก่อนเนี่ยก็จะเก็บกิ่งของตะเคียนกันไว้นะครับนะฮะซึ่งพุทธคุณเนี่ยก็ว่าหลักๆเลยเนี่ยพุทธคุณก็ด้านกันเขี้ยวงา นะฮะด้านกันเขี้ยวงาแล้วก็ด้านคงกระพันนะครับเป็นหลักเลยกันเขี้ยวงากับคงกระพันถึงก็มีคำเปรียบเปรยไว้ว่าหน้าใหญ่ไหล่ยก อกดำ อกต่ำผิวดำสนิทนะครับหน้าใหญ่ไหล่ยกอกต่ำผิวดำสนิทกันเขี้ยวขออสรพิษต้องกิ่งคลองตะเคียนครับอันนี้คือคือคือคำกล่าวของเซียนสมัยก่อนนะครับนะฮะ แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยสมัยที่ยุคที่พระสมเด็จสมเด็จโตออกสมเด็จมาใหม่ๆเนี่ยเพราะกลุ่มคลองตะเคียนเพิ่งแตกกุแตกกุรอสี่ใช่ไหมฮะสมเด็จโตท่านก็สร้างพระสมเด็จสมัยรอสี่นั่นแหละฮะนะก็ยุคแรกๆนะยุคนั้นเนี่ยไม่มีใครมีแต่คนเก็บกิ่งคลองตะเคียนกันนะครับ นะฮะก็อันนี้ก็ ให้ดูนะฮะพิมพ์ทรงเนี่ยประมาณนี้นะฮะก็ดูเนี่ยลักษณะจุดสังเกตง่ายๆคือหน้าใหญ่ไหล่ยกนะครับอกต่ำอย่างที่บอกผิวดำสนิทเพราะอะไรเพราะว่าเป็นพระเนื้อดินผสมกับผงใบลานเผานะครับแล้วก็มวลสารก็เกสรดอกไม้จึงสร้างออกมาแล้วก็จะมีการจานยันอักขระวิธีการสังเกตเนี่ยดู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 อักขระจานการจานนะเพราะว่าการสร้างพระเนี่ยนอกจากกดพิมพ์ได้พระออกมาแล้วเนี่ยนะฮะเกจิสมัยก่อนเนี่ยท่านท่านจานพระทุกองค์เลยนะฮะก็ต้องดูรอยเหล็กจานเนี่ยรอยเหล็กจานเนี่ยต้องมีน้ำหนักเท่ากันทุกองค์ นะครับ นะ ถ้าเป็นองค์ที่เป็นหน้าเดียวเนี่ยโอเคด้านหน้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะเป็นเป็นลักษณะเป็นมีเป็นเป็นยันเป็นรอยรอยจานที่พระอาจารย์จะจะจานกันไว้นะแต่องค์นี้น่าจะอยู่ด้านข้างๆนะครับก็จะมีรอยจานอยู่ ด้านข้างๆนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นกิ่งของตะเคียนโดยทั่วๆไปเขาก็จะจานลักษณะการจานเป็นจานยันสามกับยันสี่ลงไปนะยันสามก็คือมะอาอุ นะฮะมะอาอุคือป้องกันส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของการป้องกันกับอีกจานถ้ายันสี่เนี่ยคือนมะพะทะนะฮะเขาจะก็จะจาน โบราณอาจารย์ท่านก็จะจานนมะพะทะไว้นมะพะทะนี่ก็ในแง่ในเรื่องของคงกระพันชาตรีนะครับนะคือป้องกันเขี้ยวงาแล้วก็คงกระพันชาตรีนะฮะพระกิ่งคลองตะเคียนนะครับนะฮะส่วนตรงนี้ของเราเนี่ยก็คือ ผมทำให้เบ็ดเสร็จแล้วนะครับก็คือมีใบรับรองสมาคมมาเรียบร้อยใบรับรองพระแท้นะครับพิมพ์สองหน้านะครับพระเนื้อดินกิ่งคลองตะเคียนพิมพ์สองหน้านะครับ นะ พบวัดประดู่ทรงธรรมองค์นี้วัดโคกจินดาเนี่ยนะครับวัดประดู่ทรงธรรมนะครับ นะ โอเค นะครับสนใจท่านท่านท่านใดสนใจก็ทัก inbox พูดคุยกันครับนะครับกิ่งคลองตะเคียนนะครับ